เดอลาโฮย่าเผย นักชกที่เหมาะสมที่จะขึ้นชกฟาดปากกับทางไรอันการ์เซีย ในไฟต์คัมแบ็ก โดยล่าสุดนั้นออสการ์เดลาโฮย่าโปรโมเตอร์ของไรอันการ์เซีย ได้ออกมาเปิดเผย ผ่านทางสื่อโซเชียล X ว่าเทโอฟิโมโลเปซจูเนียร์แชมป์โลก 2 พิกัดรุ่น และปัจจุบันเขาครองแชมป์โลก WBO ในพิกัด 140 ปอนด์ถือเป็นคนที่เหมาะสมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่ชกของทางไรอันการ์เซีย ซึ่งโลเปสเขาจะเป็นนักชกที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจ อย่างแรงกล้าที่มีอยู่แล้วของทางไรอันการ์เซีย ที่ในปีนี้เขาโชว์ฟอร์มน็อกดาวน์ถึง 3 ครั้ง ในการชกกับเดวินฮานีแต่ท้ายที่สุดนั้นการ์เซีย เขาก็ไม่ผ่านการตรวจหาสารต้องห้ามออสตาลีนไป และทำให้โดนแบน 1 ปี และปรับเงิน ซึ่งทางไรอันการ์เซีย เขาจะกลับมาขึ้นสังเวียนได้อีกครั้ง หลังเดือนเมษายนในปีหน้า ซึ่งทางผู้สันทัดกรณีอย่างเท็ดดี้แอตลาสเทรนเนอร์มากประสบการณ์ และเขาเป็นสมาชิกหอเกียรติยศมวยสากล เขาได้กล่าวในรายการ Top Story ทางช่อง ProBox TV เมื่อวันอังคารว่าไรอันการ์เซีย เขาอยู่ในจุดที่ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับเข็มขัด เพราะด้วยฐานแฟนๆ และความน่าสนใจจากสื่อโซเชียลมีเดียของเขา และแฟนๆ ก็ต้องการเห็นว่าเขาเก่งขนาดไหน จริงเหรอ เขาใหญ่เกินไป เขาแข็งแรงเกินไป เขาทำแบบนั้นกับคนอื่นได้เหรอ นั่นใช่ไรอันการ์เซียหรือเปล่า และทางเทโอฟิโมโลเปซเจ้าของสถิติการชก ชนะ 21 ครั้ง ชนะน็อก 13 ครั้ง และแพ้ 1 ครั้ง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ทางแอตลาสเทรนเนอร์มากประสบการณ์กล่าวนั่นเอง